เมื่อชะตากรรมดวงดาวและเขาเหล่านี้ตกอยู่ในมือของพวกคุณ คุณจะปกป้องพวกเขาไว้ได้นานแค่ไหน สองเราสองลิขิตฟ้า อาร์ พี จี Turn Based พี ซี Game เร็วๆนี้
อะไร อ๋อ พอผม เอ เอฟ เค ใช่ไหมครับเนี่ย จะมี movie อะไรหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย มี movie ด้วย เฮ้ย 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 เฮ้ย
I don't know if you can hear me,
ไม่รู้ว่าคุณได้ยินฉันไหม
but I made it across.
แต่ว่าฉัน
It's really bad here, Verlaine.
ตอนนี้เกิดเรื่องแย่ๆขึ้นที่นี่
I think...
ฉันคิดว่า
I think there's something here.
ฉันว่ามันต้องมีบางอย่างอยู่กับพวกเรา จงหนี จงซ่อน โอ้ จงเอาตัวรอด Alien isolation ต้องแปลว่าอะไรอะ alien การกักกันอีกหกสิบวันนับจากนี้ <laughs> ไม่ใช่ละ ถ้าเท่าที่จำได้นะครับผมนะในภาคแรกเสร็จแล้วเหมือนกับว่าในภาคแรกนางต้องขี่หุ่นสู้กับเอเลี่ยนด้วยอะไรประมาณนี้ครับผมนะ คือคนอื่นเขาหนีตายกันครับนางเครียดอะว้าว <laughs> เอริปรีโอ้โหดู อาร์ ไอ พี เลยไหมครับผมเนี่ย ไม่ใช่ตัว L ใช่ไหมตัว R ใช่ไหมครับสะกดด้วยตัว R แม่ชื่อเป็นมงคลมากเลยครับผมอยากถามพ่อกับแม่เขาจริงๆครับผมว่าทำไมถึงใช้ตัว R ในการสะกดนะครับนะอ๋อก็มี Playboy นะครับผมนะนิตยสารนะครับผมนะอ๋อรวมถึงมีปฏิทินที่แถมมากับนิตยสารด้วยนะครับนะอืมเห็นรูปตรงนั้นไหมครับหมายถึงปฏิทินไม่ใช่ครับผมไอ้รูปเล็กๆสองใบนั่นนะครับผมนะคุณมองอะไรกันอยู่อ่ะไอ้สองรูปนั้นมันคืออะไรอ่ะมันเป็นรูปโอ้ยผมว่าช่างมันช่างมันเถอะช่างมันเถอะคือเราไม่ต้องไปอยากรู้ทุกเรื่องหรอกถึงเวลาเอเลี่ยนมาเราก็ไม่ได้ดูอะไรอยู่แล้วนี่ อ๋อห้องน้ำใช้ไม่ได้นะครับนะ เออผมก็สงสัยนะว่าถ้าส้วมตันกลางอวกาศเราจะทำยังไงครับคุณผู้ชมครับเราไม่ต้องไปคาดหวังเรื่องแบบว่าเราเจอ alien นะเราไม่ต้องไปคาดหวังว่าเราจะเจอสิ่งมีชีวิตแบบในหนังหลายๆเรื่องอย่างเช่นไลฟ์อะไรพวกนี้ที่มันเป็นปลิงมากินคนข้างในแล้วออกไข่อยู่ข้างในหรือเราไม่ต้องไปคิดถึงไอสารสีดำของอ่าในเกมนะครับผมนะผมสงสัยจริงๆครับผมว่า ถ้าส้วมมันตันกลางอวกาศพวกเราจะทำยังไงครับไม่ต้องส้วมตันก็ได้เอาแค่ ระบบทำระบบระบายอากาศกลิ่นของยานอวกาศเราอะครับผมมันเสียน่ะแล้วมันไม่ยอมดูดอากาศออกไปนอกอวกาศหรือไม่ยอมเอาอากาศกลับไปใช้ใหม่อะพวกเราต้องมานั่งดมกลิ่นอยู่ในห้องนี้ครับผมซึ่งเป็นห้องนอนส่วนตัวพวกเราด้วย เออ เออนี่คือปัญหาใหญ่ระดับระดับอวกาศเลยนะครับนะถ้าส้วมมันแตกทำยังไงครับเนี่ย <laughs> นั่นน่ะสิครับปัญหาจริงครับอย่างในมาเชียนนะครับผมนะก็คือเขาก็เป็นหนังที่เล่าถึงนักบินอวกาศคนหนึ่งครับไปติดอยู่บนดาวอังคารนะครับผมนะหนังเมื่อเมื่อปีเมื่อปี สองพัน ที่ผ่านมานี่เองครับผมนะแล้วเขาใช้อุจเขาใช้อุนจิของเพื่อนนะครับผมนะบนดาวอังคารนั่นแหละมาปลูกมันฝรั่งกินนะครับผมนะผมก็ว่าจริงๆแล้วพวกของเสียของนักบินอวกาศก็เห็นเห็นในสารคดีที่ผมฟังเมื่อนานมาแล้วนะครับนะคือมันจะเอาไปแยกน้ำเอาไปแยกสารอาหารเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดพูดใครกำลังกินข้าวอยู่หยุดเดี๋ยวนี้เลย จะบ้าตาย <laughs> ไม่ทันแล้ว <laughs> ไปไหนครับ เอาละครับผมมามา อะไรเนี่ยสนสนได้หมดเลยเหรอ อันนี้น่าจะเป็นโอ้โหเอ๊ะนี่เรากำลังอยู่ในช่อง G Spot อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าครับเนี่ยทำไมพี่เขาดูเหมือนลิงจังเลยครับผมโอ้ซีซ่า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 ตกซีซ่า ซีซ่าซีซ่าซีซ่านี่คืออะไรว้าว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 เทคโนโลยีว้าวเทคโนโลยีเทคโนโลยีว้าวซีซ่าซีซ่าว้าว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 นายทำอะไรอะ คาแนก เอา เอาไปไหนอะ เฮ้ยคือเมื่อวานอะขอโทษได้ไหมล่ะคือ ที่ทำส้วมตันอะขอโทษจริงๆคือก็ ก็มันของใหญ่อะแบบอืมคือแบบมันต้องจัดดักบ้างอะเฮ้ยนี่ฟังกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะ โอเคมามาเลอะเทอะครับผมไร้สาระนะครับนะ
Realize your mother has been missing for fifteen years and you.
ทำไมมีแต่คนเล่นปมเรื่องแม่เราอะครับ
It's okay.
ผมทำไมอะ
We'll both get what we want, right?
ผมผมจิตใจอ่อนแอนะเนี่ย
This is a commercial vessel Torrens out of Saint Clair, registration number M S V seven seven six zero, calling Sevastopol Traffic Control.
ก็เลยส่งเสียงประกาศออกไปนะครับผมนะ
We're carrying three passengers on a Weyland.
Yutani Bond, you're holding the Nostromo flight recorder unit.
ก็คือส่งสัญญาณเพื่อขอ อนุญาตในการเข้าจอดนะครับนะ
We request immediate permission to transfer the passengers portside over.
มีการตอบกลับมาไหม
This waits Colonial Marshal, Sevastopol Station. Serious situation.
Hello, Marshal? The station's comms seem pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster.
โอเคครับ ผม ดูเหมือนว่ายานจะมีปัญหานั่นแหละ ฝั่งนั้นน่ะนะ เราจะส่งคนเราพวกเราจะเข้าไปช่วยกัน
I can only keep the Torrens in transit for twenty-four hours.
ฉันจะขอฉันจะคอยรอรับรายงานจากพวกเธอตลอด
You'll have heard from us by then.
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
Safe trip.
เออ ขอให้ปลอดภัย ก็คือว่าในเมื่อไม่ได้รับอนุญาตในการเข้าไปลงจอด แล้วก็ สถานการณ์ไม่แน่นอนนะ
Stand by.
ครับ เขาก็เลยส่งพวกเราที่จะกระโดด
My contract doesn't cover bloody spacewalks.
ออกจากอวกาศไปครับผม
It's the only option, and it's perfectly safe if you do what I tell you.
เพื่อไปที่ยานลำนั้นนะอันนี้คือผม พยายาม ทำความเข้าใจนะครับนะ เขาไม่ได้เอายานเข้าไปเทียบตรงๆนะครับนะ
Depressurizing. Oh, fuck.
ขอให้ปลอดภัย
Hating this. Just shadow me, Taylor.
เวรเอ้ย เออ เงียบไป ก่อนนะ
You too, Samuels.
Affirmative.
เออ รับทราบ นี่ครับผม เขาจะให้เรากระโดดไปเลยครับผมนะ โอ้
Just keep moving!
เฮ้ย รีบไป รีบไป รีบไป
Taylor, Ripley, hold on!
เทเลอร์ระวัง รีบระวัง อ่า เข้ามาแล้วครับผม ผมว่าน่าจะยังไม่เจอ alien ในทันทีหรอก ไม่ใช่ว่าผมยืนโม้อยู่ดีๆนะครับผม alien เดินเข้ามาในห้องมาสะกิดอะไรเลยว่า <laughs> คุยอะไรอยู่คนเดียวน่ะ <laughs> เปลี่ยน เปลี่ยนเสื้อครับ โอเคครับ ต้องถอดชุดนี้ออก จริงๆเป็นผม ผมจะใส่ชุดนี้เอาไว้นะครับผมนะ <laughs> มัน มันน่าจะช่วยแบบป้องกัน alien แบบประมาณว่าเรามีเสื้อเกราะแบบว่าบวกเก้าเก้าอย่างเงี้ยครับผม แล้วเราถอดออกมาเป็นตัวเปล่าๆอย่างเงี้ย ปีนท่อลมได้ครับ เกม Five Nights at Freddy's ผมต้องปีนท่อลมอยู่แล้วนะครับนะ ผมมานี่ผมก็ต้องปีนท่อลมอีกนะครับนะ ต้องเก็บอุปกรณ์ไปประกอบนะครับนะ วัยรุ่นประกอบอุปกรณ์นะครับนะ ทำอะไรวัยรุ่น ทำอุปกรณ์อะ อุปกรณ์อะไรอะ เอาเพื่อนมีเยอะแยะทำไมมาห้องเนี้ย อะไร เอาเพื่อนมีเยอะแยะทำไมมาห้องเนี้ยฮะ ทำอุปกรณ์อยู่ โห เขาว่างที่จะมานั่งเขียนอย่างเงี้ย trust no one อย่าเชื่อใจใคร keep อ่า keep out ออกไปไกลๆ อย่ามาที่นี่ โอเคครับ ฮะ อะไรอ่ะ The sign of อ่า Sevastopol อ๋อ ยานลำนี้ชื่อว่า Sevastopol เนาะ โอเคครับผม สงสัยทุกเรื่องนะครับผมนะ ผมว่าถ้านี่ถ้าผมไปเดินป่าเป็นเพื่อนหรือผมไปไหนคงจะแบบถามทุกเรื่อง นั่นอะไร นู่นอะไร นี่อะไร นั่นอะไร นี่ใช่อะไร นี่ถูกไหม นี่ผิดไหม <laughs> ผมโดนเตะออกจากรถทัวร์ก่อนละ อพอลโล มีตานะครับนะ ชีวิตมันเน่าเฟะไปแล้ว เอ้ายานของเราเกิดอะไรขึ้นครับ ฮัลโหลยาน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 ฮัลโหล
I'm right here. Verlaine!
ฉันอยู่นี่ริบลี่ไงอยู่นี่ไง พยายามติดต่อกับทอเรสนะครับผมนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 
Damn it!
บ้าเอ้ย ผมว่าเซ็นเซอร์ยานอาจจะเข้าใจผิดนะครับผมว่ายานที่บินเข้ามาใกล้อ่ะเป็นอุกกาบาตนะครับเขาก็เลย ปิดปิด shelter ไว้ก่อนนะครับผมนะผมเข้าใจได้ นี่ก็พยายามหาความเข้าใจกับทุกๆเรื่องนะครับผมนะในสถานการณ์ที่มันไม่ปกติอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว You always know a working Joey ติดนิสัยอ่านนะครับนะอ่านในที่นี้คือเจออะไรมันติดอยู่หน้าผนังอ่านหมดนะครับนะป้ายเป้ยริมทางอ่านหมดนะครับนะถ้าถามว่าริบลี่คนนี้จบสาขาอะไรมานะครับวิศวะ ช่างค้นหาครับ <laughs> เป็นวิศวะสาขาที่ค้นหาของเก่งมากครับผมอ่านป้ายตลอดเวลาพูดไม่หยุดทุกๆห้านาทีครับ เอ๊ะมันรูปเดียวกันกับที่อยู่ที่นู่นเลยนี่นะนั่นไงครับเห็นไหมครับเพราะความช่างหาและช่างเสือของเขานะครับนะเลยทำให้ริบลี่คนนี้ได้ข้อมูลอะไรที่ทั้งเป็นประโยชน์และไร้ประโยชน์เยอะมากเลยนะครับผมนะ อือหือโอ้โห อะไรน่ะ
This more than you do.
โอเค อืม
Stay still.
อยู่นิ่งๆ
Okay.
โอ้เออเออ
Okay.
ได้ได้ได้
Now turn around.
หันหันมาหันมาหันมา
Come on!
เร็ว โอ้โดนยึดของ
I'm Ripley.
Where'd you come from? Ripley?
Off station.
มาจากไหน
There's no ships
ไม่มีเรืออีกแล้ว
There are now.
พวกเรามาแล้วไง
Well,
เออ
<laughs> that's good news.
เออข่าวดีว่ะ
Not so good here.
ก็ดีแล้ว
Something blew just now.
ตอนนี้ทุกอย่างมันพังได้ไปหมด
I saw it.
But lady,
แต่บางที
that's the least of our problems.
มันจะยิ่งทำให้เกิดปัญหามากขึ้น
Yeah.
ยังไงใช่
Something's on this station.
มีบางอย่างอยู่กับพวกเราที่นี่
Something you wouldn't believe.
บางอย่างที่มึงไม่เชื่อแน่ๆฉันบอกไม่ได้
A killer.
Okay.
โอเคโอเค
Okay.
ริบบี้นอนน้อยนะครับขอบตาดำชื่ออะไร
What's your name?
Axel.
Was that you following me back there?
นี่จะยืนเดินอยู่หลังฉันอยู่เลยไงเนี่ย
Can't take any chances.
ก็ถ้ามีโอกาสฉันจะได้หนีทันไงโอเคครับ เอาเราเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะ
Stick close to me.
เฮ้ยอยู่ใกล้ๆฉันไว้ทำไม
Don't move.
อย่าอย่าขยับ
Oh, okay.
ครับค่ะค่ะค่ะโอเค
We're not looking for trouble.
เออพวกเราไม่ได้จะสร้างปัญหานะ
I'm John. This is Ringo.
ฉันจอห์น
They're just some assholes.
นี่
We haven't got time for this. Come on, Jana.
We're trying to get to comms.
พวกเราต้องใจเย็นกันไว้ก่อนสิ
We don't need their help.
เราไม่ต้องไปช่วยเขาหรอกนะ
Don't tell them anything. Look, I've got the elevator working. Jana, let's go.
อ่าตอนนี้ฉันทำให้ลิฟต์ใช้งานได้แล้วอะ
Okay?
I, I'm sorry.
โทษทีนะ
Good luck.
แต่โชคดีสำหรับพวกนายแล้วกันไปไหนก็ไปไป อืม อ๋อเขาปิดประตูหนีแล้วครับผมนะ ก็คือเขาแฮกลิฟต์ ได้เขาก็ใช้ลิฟต์ไปเลย
What the hell was that about? Why are you so damn aggressive?
ทำไมนายถึงต้องเอาปืนชี้หน้าคน
Everyone's running shift scared,
อื่นเขาเราอย่างนั้นล่ะ
keeping to their own. Safer that way.
ก็เพื่อความปลอดภัยไง อืม เฮ้ยผมชอบนะวิธีการปูเล่าเรื่องอ่ะ เขาขายทั้งคนดูที่ไม่เคยติดตามซีรีส์ alien เขาขายทั้งคนดูที่เป็นแฟนหนังอยู่แล้วด้วย คือถ้าอย่างพวกเราเนี่ยก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเราต้องเจอกับอะไร แต่ว่าเขาก็เผื่อไว้ด้วยไงครับผมนะทำให้การเล่าเรื่องอ่ะ มันดูแบบว่ามันต้องเปลี่ยนแล้วก็ เล่าให้มัน
I hope this ship of yours is the real McCoy.
มีแบบของเขาด้วยไม่งั้นก็คือว่าขายคนใดคนหนึ่งไม่ได้ไง ให้ตัวละครตัวนี้มาคือเขาต้องมาตายต่อหน้าเรานี่แหละ ผมรู้แต่ว่า <laughs> ผมรู้ผมเรียน มา
Hold up. Let me get the elevator.
อ่ะให้ฉันไปที่ลิฟต์แล้วกัน จะดีใจมากเลยถ้านายเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่
On. Right now.
นี่
Listen, darling.
ฟังนะ
When we get to the ship, we can kick back,
เราจะไปที่ เรือของเธอ
braid each other's hair,
แล้วฉันจะเล่าทุก อย่างสาธยาย
and chat
ทุกอย่างที่ฉันรู้มาให้เธอ
all you want.
ฟัง
Yeah, when we get to my ship.
ก็ได้หวัง ว่าหลังจากที่เราออกไปจากที่
I need to know what's going on.
นี่
Right fucking now!
Fine.
ก็ได้
Like I said,
อย่างที่ฉันบอก
there's a killer.
มีบางอย่าง
Killer.
มีฆาตกรโรคจิตที่มาล่า
What does that even mean?
I ain't seen it, but it's here.
ฆ่าไล่ฆ่า พวกเรา
Picking us off one by one.
มันค่อยๆล่าทีละคนล่าทีละคน
What are you saying? A psycho? A person?
No, something else.
ไม่ มันไม่ใช่บุคคลด้วยซ้ำไป
A monster.
มันเป็นบางสิ่ง ต้องอ่านว่า Arcel หรือว่า Excel ดีครับผมเนี่ย สะกดด้วยตัว A เออช่างมันเถอะ โอ้ย นี่ก็มีคำถามทุกๆห้านาทีนะครับผมนะ เอาละหยุดก่อน
What's the emergency? Someone else has been here.
มีปัญหาอะไร
Everyone, stay alert. Keep your guns tight. Shoot anyone you don't know.
ถือจับปืนแน่นๆ
Stick around while I check my stock.
เลยเจออะไรยิงให้หมดเลย
Axel,
เอ็กเซลข้างหลังนาย
behind you.
What? Ah! Ah!
ไปช่วย Excel
Ah! Ah! Fuck you!
เวนเอ้ย
Get here now, gun-thieving son of a bitch!
กดชิปเพื่อ วิ่ง
You bums think you can take what you want? Get the fuck!
ฟาดด้วยประแจครับ
Ah!
หุยยิงเลยเหรอ เดี๋ยว คุยกันก่อนก็ได้มั้ง เวน
Let's go. The others are on their way.
ไปเถอะ นี่แหละคือมันไม่มีทางเลือกไง
We need to go!
แล้วเราไม่ไปเดี๋ยวนี้
Now! Hey, you bastards!
ไปไหนวะไอเวน เวนครับเวนจริงครับผมตอนนี้
Move it! Shoot him!
ยิงมัน เลย
Shit, I think he's dead.
ฮะนี่บ้าหรือเปล่าวะ
They killed him.
ยิงสิเว้ย โอ้โห
Come on!
เร็ว
You killed that guy!
นายฆ่า หมอนั่น
Because he was going to kill me, you saved my life.
มัน กำลังจะฆ่าฉันนะเว้ย ถ้าฉันไม่ทำอย่างเงี้ย
This is about survival.
นี่แหละคือการที่ต้องเอาตัวรอดที่นี่
Do you understand?
เข้าใจยัง
You hear something?
เออ อย่างนั้นแหละ
I hear something.
เดี๋ยวฉันได้ยินบางอย่าง
Axel?
เอ็กเซล
What have I got on me?
เอ๊ะ มันอยู่บนหัวฉันเหรอ ลากไปแดกเลยอะ